ใกล้ๆทะเลสาบนี้ ได้ยินอะไรไหมคะโอ้ผู้บ่าวร้องเพลงให้ฟัง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ English Fit and Firm นะคะ วันนี้เช่นเคยค่ะ ถึงแม้ว่าบรรยากาศแลดูเหมือนจะไม่เป็นใจให้เราได้ฝึกภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ kru som อยู่ที่นี่รับรองว่าจะพาพวกเรามาฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคกันในสไตล์แบบ kru som นะคะ และจะเป็นประโยคที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยทีเดียวละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย pattern ที่จะมาสอนพูดวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เพราะเป็นศัพท์ที่เรารู้อยู่แล้ว นั่นก็คือสันธานที่นำมาเชื่อมประโยคได้แก่สันธานสองคำนี้ค่ะ because และคำว่า but because but แต่ความต่างก็คือ because บอกความเป็นเหตุเป็นผล แล้วก็ but บอกความขัดแย้ง หลายคนรู้ดีอยู่แล้ว because แปลว่า เพราะว่า but แปลว่า แต่ว่าดังนั้น kru som จะกำหนดประโยคให้เราลองฝึกแต่งกันดูนะคะ ทุกครั้งหลังจากที่ฉันเลิกงานเนี่ย ฉันชอบมาใช้เวลา ใกล้ๆทะเลสาบนี้ ได้ยินอะไรไหมคะ โอ้ผู้บ่าวร้องเพลงให้ฟัง ดังนั้นประโยคแรกง่ายๆ ฉันชอบใช้เวลาข้างๆทะเลสาบ เพราะมันผ่อนคลายดีจะได้ว่ายังไงคะ I like spend time ก็ไม่ได้ เปลี่ยนเป็น ing ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น I like spending time by the lake. I like spending time by the lake because it's relaxing 3 4 หรือบางคนจะใช้เป็น infinitive to บวก verb นะคะคือ I like to spend time by the lake because it's relaxing. I like to spend time near the lake, by the lake because it's relaxing นั่นเองค่ะ เย่เห็นทะเลสาบสวยๆแบบนี้ก็ทำให้เราอยากจะกระโดดลงไปว่ายน้ำจังเลย แต่ว่าลืมเอาเสื้อชูชีพมาด้วย เพราะว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็น ประโยคที่สองเป็นประโยคที่ง่ายมากๆเลย ฉันอยากว่ายน้ำที่นี่ แต่ฉันลืมเสื้อชูชีพมาด้วย จะได้ว่ายังไงคะคำศัพท์นะคะคำว่าเสื้อชูชีพ life vest life vest vest เหมือนลักษณะเป็นเสื้อกั๊กนะคะ ตรงนี้แปลว่าเสื้อชูชีพได้ด้วย จะได้ว่า I want to go swimming. I want to swim here, but I forget my life vest. การลืมเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าเกิดอยู่จะเอา forget ก็ได้ แต่คราวนี้มันเป็นอดีตกาล ถ้าจะเอาให้ถูกจริงๆจาก forget เปลี่ยนเป็น forgot
Forgot.
มาคราวนี้พร้อมกันดูซับบางส่วนนะ3 4 I want to swim here, but I forgot my life vest. But I forgot my life vest นั่นเองค่ะ I want to swim here, but I forgot my life vest. But I forgot my life vest.
ทะเลสาบนี้มันใหญ่นะ แต่ มันไม่มีปลาเลย ทะเลสาบนี้ใหญ่นะ แต่ขัดแย้งมันไม่มีปลาเลย จะได้ว่ายังไงคะ ก็จะได้ทะเลสาบคือ lake ใหญ่ก็คือ big แต่ไม่มีปลา but no fish ตรงนี้ได้ยัง ได้นะได้ แต่มันยังไม่ถูกต้องนะ ยังไม่100%ถ้าเกิดจะเอาให้มันถูกต้องก็คือ the lake is big the เพราะว่าอะไรอยากจะเจาะจงว่าทะเลสาบตัวนี้ที่เฉพาะเจาะจงชี้ชัดเข้าไปว่าอันนี้ a lake ไม่ได้ ถ้าเกิด a lake เป็นทะเลสาบที่ใดที่หนึ่ง แต่ตรงนี้อยากจะชี้เฉพาะเจาะจง the lake is big the lake is huge but there's no fish but there's no fish แต่ว่าไม่มีปลา มาถึงตรงนี้ต้องจำได้แล้วนะคะ there is there are แปลว่ามี ถ้าเกิดเอา no ไปคั่นไว้ตรงกลางแปลว่าไม่มี there's no fish there's no fish แค่นี้จบได้เลยค่ะ รู้ไหมคะว่า kru som นั่งตรงนี้เนี่ย มันช่างสบายใจสบายตาซะเหลือเกิน มองไปตรงนี้วิวที่ครูเห็นคือฝูงควายค่ะ มีฝูงควายเยอะมากเลยอย่างน้อยเนี่ย มีประมาณ20ตัวเลยนะ ประโยคที่อยากให้ช่วยกันแต่งนะคะ ก็คือ ฉันชอบมองควาย เพราะพวกเขาน่ารัก ฉันตัวฉันชอบมองควาย กลุ่มนี้พวกนี้เฉพาะเจาะจง เพราะว่าพวกมันน่ารักเดี๋ยวครูจะให้ดูควาย ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ แล้วน้องควายก็ตัวสีดำกันทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะคะที่มันซูมเข้าไปไม่ได้นะอ้าวพวกเราช่วยกันแต่งประโยคค่ะ ช่วยกันแต่งประโยค ฉันชอบมอง ควาย เพราะพวกมันน่ารัก ควายที่ว่าเฉพาะเจาะจงก็จะได้ว่า I like I like ยูจะเอาเป็น I like บวก verb ing หรือว่า I like บวก to แล้วก็กริยาได้เลยงั้น kru som จะเล่นเป็น verb ing ก่อน ก็จะได้ว่า I like looking at those buffaloes I like looking at those buffaloes หรือ the buffaloes ก็ได้ I like to look at those buffaloes because they're cute because they're cute they're ตรงนี้ก็ย่อมาจาก they are cute นั่นเองค่ะ นั่งพูดอยู่คนเดียวนั่งไปนั่งมาก็เพลินนะคะ มันก็ชักจะค่ำแล้วอยากจะบอกว่า มันเริ่มจะค่ำแล้วนะ ก็เลยอยากจะขอตัวก่อนนะ ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วนะ เพราะมันเริ่มค่ำแล้ว ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วนะ เพราะมันเริ่มค่ำแล้ว การจะบอกว่าเริ่มเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อยู่ใช้คำว่า get ตามด้วย adjective ได้เลยคำว่าค่ำตรงนี้ใช้คำว่า dark dark ที่แปลว่าค่ำนั่นเองค่ะ ฉันต้องไปแล้วนะ เพราะมันเริ่มค่ำจะได้ว่าอะไรคะ I ต้องไป have to. I have to go. I have to go because it's getting dark. I have to go because it's getting dark. 3 4เก่งมากเลยค่ะ นั่งอยู่นี่แหละ บอกจะไปก็ไม่ไปสักทีอ่ะขออีกประโยคนึงเถอะ ฉันต้องไปแล้วนะ เพราะฉันไม่อยากทำให้แม่เป็นห่วง ฉันไม่อยากทำให้แม่เป็นห่วง การที่ทำให้ใครคนหนึ่งเป็นห่วงนะคะ สามารถพูดได้ว่า to worry someone, to worry someone or to make someone or somebody worried นั่นเองค่ะ ดังนั้นเอาคำว่า my mom, my mother มาเติมได้เลย จะได้ว่าอะไรเอ่ย ต้องคิดให้เร็วนะคะ ถึงจุดนี้แล้ว เพราะว่าเวลาไปพูดจริงๆเนี่ย จะได้คล่องขึ้นคิดให้ไวและออกเสียง I have to go เหมือนเดิม I have to go because I don't want to worry my mother. I have to go because I don't want to worry my mom นั่นเองค่ะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ because I don't want to make my mother worried. Because I don't want to make my mom worried นั่นเองค่ะ ดังนั้น to make someone บวก adjective นั่นคือ worried หรือ to worry someone เอาไปใช้ซะนะคะก็ถ่วงเวลาตัวเองอย่างนี้เลยนะ เพราะไม่อยากไปสักทีขออีกข้อนึงเถอะค่ะ ฉันน่ะ ไม่รู้สึกอยากจะไปเลยนะ ไม่อยากจะไปเลย แต่ไม่อยากไปก็ต้องไป การที่จะบอกว่าไม่รู้สึกอยากจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ขอนำเสนอวลีนี้ที่ไม่ต้องแปลตรงตัวก็ได้ค่ะ ก็คือ to feel like doing something, to feel like บวก verb ing นะคะ ไม่ต้องแปลตรงๆว่ารู้สึกทำอย่างนั้นอย่างนี้ จริงๆคือใจอ่ะ ใจอยากจะไป ใจอยากจะทำ หรือใจไม่อยากจะทำ ดังนั้นประโยคก็คือใจอ่ะไม่อยากจะไป แต่ก็ต้องไป จะได้ว่ายังไงคะแกล้งหลับนะคะเพราะไม่อยากจะไปจริงๆ I don't เป็นปฏิเสธ I don't feel like ไป go. I don't feel like go ผิดใช่ไหม เพราะมันยังไม่ครบ I don't feel like going. I don't feel like going, but I have to go. ตรงนี้คือสมบูรณ์มากเลยประโยคได้ครบทุกอย่าง แต่คราวนี้ยูอาจจะย่อคำว่า go ก็ได้ ก็พูดถึงเรื่องว่าไปไง แต่ฉันไม่อยากจะไป ภาษาอังกฤษย่อได้เป็น I don't feel like going, but I have to. I don't feel like going, but I have to. แต่คราวนี้ทำให้ประโยคยาวขึ้นโดยเพิ่มส่วนท้ายเข้าไปก่อนที่มันจะค่ำก่อนที่มันจะค่ำค่ำก็คือ dark จะได้ว่าอะไรคะ เอาจริงๆ พูดไปพูดมานี่จะค่ำจริงๆนะคะ อยู่ในกล้องมันดูเหมือนสว่าง แต่ตรงนี้เริ่มค่ำแล้ว เร็วค่ะ เร็วค่ะ ครูจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้ว ดังนั้นประโยคเราก็จะยาวขึ้นนะคะ จากภาษาไทยที่ครูกำหนดให้คือใจฉันยังไม่อยากไปเลยแต่ฉันต้องไปก่อนที่มันจะค่ำก็จะได้ว่า I don't feel like going but I have to before it's dark ยาวแบบนี้ดูซับบางส่วนนะคะอ้าวหัดออกเสียงพร้อมครู I don't feel like going. I don't feel like going, but I have to before it's dark. 3 4 faster. I don't feel like going but I have to before it's dark นั่นเองค่ะ และนี่คือสาธิตการสอนสไตล์ครูส้มนะคะ ใครที่สนใจเรียนคอร์สออนไลน์ตลอดชีพนะคะ ไม่มีหมดอายุนะคะ มีแต่จะเพิ่มเนื้อหาแต่ราคาไม่เพิ่มตาม ติดต่อได้ที่ Line @englishfitandfirm สไตล์การสอนจะคล้ายๆกับที่เราเห็นใน YouTube แต่ว่าเราจะมีมาทั้งอัปเกรด1และอัปเกรด2อัปเกรด1จะเป็นการปูพื้นฐานแกรมม่านิดหน่อยจะไม่เน้นมากเอาแค่พอเข้าใจหอมปากหอมคอ ตามด้วยอัปเกรด2ที่เราจะเก็บเพิ่มชั่วโมง แต่งประโยคให้มันมากขึ้นจะได้แน่น พอชั่วโมงบินมากขึ้น เวลาต้องไปใช้จริงในสถานการณ์จริง จะได้เกิดความมั่นใจขึ้นมาได้ เพราะความมั่นใจอ่ะมันบอกกันไม่ได้ว่าอย่าอาย มั่นใจเข้าไว้ คือมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงคะ ความมั่นใจมันได้มาจากการฝึกเยอะๆ พอเอาไปใช้อ่ะรู้ว่าตัวเองผิดก็แก้ไขกันใหม่ได้นะคะ นั่นคือบันไดสร้างความมั่นใจนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไอจะต้องไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ ก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้นะ It's already dark here and before it get darker I have to get going. ครูจะต้องไปก่อนแล้วนะคะ get going ก็คือ I have to move I have to leave นั่นเองค่ะ จะต้องไปแล้วนะคะ และนี่คืออุปกรณ์ชิลของครูนะคะ อุปกรณ์chillax เก้าอี้ปิกนิกนะคะ โอเคค่ะพวกเราคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด subscribe ติดตามทั้งใน YouTube และก็ Facebook นะคะ จะมีสาระดีๆ แบบนี้มาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยสำหรับวันนี้ Have a good evening. Bye.